ทำไมไม่ใช่อ่ะ
You can ขุงขิงอีสานพูดได้ไหมคะ
เป่าได้
ได้ไหมคะ
ได้อีสาน
อีหลีดีคะ
แมนแมน you say man
แมน
yes man similar yes
โอ้แมน
แมนบอใช่ไหม
member ใช่ไหม
แมนบอ
member
ใช่ไหม
ใช่ไหม
yeah
อีหลีค่ะ
อีหลีจริงๆหมดคำสิเว้า
แล้วก็ บอกคำสิว้าวค่ะ แล้วก็เป็นตาซาบะโก
ติ
ตี ตีอะไรเนี่ย
เนี่ยอีสานมันจะมีอีสาน have one word ติ
ตี
ติ or แบบ
โอ้
question mark
ตี
yes อ่ะ ติ
ตี
อ่ะ ติ
ตี
หมีมาใช่ไหม
มีมาใช่ไหมตี
ใช่อีสาน word
มีมาใช่ไหมตี แล้วก็
อ่ะไม่when use when have one people say long word อันนี้ไปตลาดมาซื้อกับข้าวมาสองสามอย่างจักสิกินเป็นอยู่บ่อันมีแต่แนวแซ่บๆเด้ข่อยว่าเจ้าสิมักอยู่ได้แต่ว่าข่อยว่าข่อยไปแกะที่ละอันดีกว่าเนาะเอออันนี้ดีกว่าอ่า yes
ตี ตี เข้าใจใช่เข้าใจ
ใจฉันเข้าใจกู
แล้วก็
ติ ติ
ตี
อัน when the end word when อ่ะยกตัวอย่าง for example ไปตลาดมาติ
เป็นตะละมาติ
กินข้าวแล้วติ
กินข้าวเร็วติทุกคนไม่หิวติ
yeah เออทุกคนบ่หิวข้าวติ
ทุกคนเป่าหิวเมา มา
ข้าว
ข้าวติ
กินข้าวเช้าแล้วติ
กินข้าวเช้าเร็วติ
yeah งามอีหลีติ
งามอีหลีติ
Good
Next
ติ yeah
ติ very good okay ติ
ใช่ติ
ติ
you remember ติ
ติติโอเค
เอออุ้ยอยู่อีสานอีสานอีสาน say เออ ไทยแหละไทยไทย word ภาษากลางไทยแหละเออ yes อีสานเออ good ปุ๊บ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 
พี่เอกขอบคุณค่ะติ
ขอบคุณค่ะติ <laughs> no ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอีสาน speak ไหมมิ say
อันขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบเหมือนกัน
ข
ขอบใจ
อบใจ
เด้อ
เด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ติ ไอ้ก็เดี๋ยวมาเจอกันมา
ดราม่า โอเค
เจอกันมาเจอกันมา
잠깐만요 잠깐만요
เจอกันมา
ติเข้าใจติโอเค remember แล้วก็โอ้또 뭐가 있지บอกคำสิว้าวค่ะแล้วก็อีหลีตีค่ะแล้วก็เป็นตาซาปากอกแล้วก็ติแล้วก็เซฟอีหลีแล้วก็ลืมค่ะชาเย็นลืมฮุนหวยเด้ฮุนหวยเด้그러고แล้วก็ปาทูแล้วก็ปาทูแล้วก็ซาปากอกแล้วก็ Finish. อีสาน speak อีสานพูดชาเย็นเก่งที่สุดค่ะ